Salaryshopp สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนาฬิกา Guess Sparkling Pink นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งนะคะที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านม เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยแบ่งให้มูลนิธิ Get in Touch Foundation นะคะ ไซส์ของน้องเนี่ยอยู่ที่ 40 mm นะคะ สายเนี่ยจะเป็นสายซิลิโคนสีชมพู เรียกได้ว่าเป็นมินิมอลสไตล์หรือสายหวานเนี่ยนะคะ สามารถใส่ได้เลย ตัวเรือนเนี่ยจะมีลักษณะใหญ่เล็กน้อยนะคะ ใครที่ชอบใส่เรือนใหญ่เนี่ยสามารถใส่เรือนนี้ได้เลยนะ เป็นรุ่นพิเศษที่ทำออกมาเลย รับรองได้ว่าโดดเด่นไม่ซ้ำใครแน่นอน เพราะว่าเหลือน้อยมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ไม่ค่อยมีนาฬิกาหรือว่าชอบเป็นแบบเอกลักษณ์เนี่ย ตัวนี้เรียกได้ว่าไม่ซ้ำใครแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของประกันนะคะ จะเป็นประกันศูนย์ไทย CMG เนาะ